หมอปลาย ไปบวชแล้วที่ศรีลังกา นางบอกว่านางทำ วอลเปเปอร์ของหมอปลายท่านยมอ่ะ บอกขายดีมากๆแล้วก็แบบว่า คนเนี่ยถ้าดาวน์โหลดวอลเปเปอร์มาในมือถือหมอของหมอปลายท่านยมเนี่ยปางต่างๆเนี่ย ถูกหวยเจ้ามือเจ๊งเลยนะ เขาบอกถูกหวยกันแบบโอ้โห เจ้ามือเจ๊งเลย งวดนี้จะเจ๊งไหมเนี่ย นี่ของแม่เนี่ยแม่แม่ดาวน์โหลดอันเนี้ย ให้คุณผู้ชมดู นี่นี่นี่มันอันนี้ปรางแล้วก็มีคาถานะคุณผู้ชมดาวน์โหลดได้เลยนะเนี่ยดาวน์โหลดอันนี้เลยมูวอลมูวอล มูวอลเห็นไหม แล้วก็มีตั้งนะโมเห็นไหมคะสวด ตั้งนะโมสามจบนี่นี่ตามด้วยการสวด นี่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 มือถือของแม่ลีน่านะมือถือของแม่ลีน่านะ ถ้าใครดาวน์โหลด ดาวน์โหลดอันเนี้ย ไปที่ ไลน์ แอดมูวอลไดแอดมูวอลไลน์มีแอดแล้วก็มูวอล M U W A L L เนี่ย ไลน์ แอดมูวอลเนี่ย ดาวน์โหลดอันนี้เลย ถูกหวยเจ้ามือเจ๊งแน่เลย อันนี้รวมรวมทุกปางท่านท่านยมไงรู้จักหมอปลายไหม หมอปลายพายกระซิบไงตอนนี้นางไปบวชแล้วไง เขาบอกว่าเนี่ยคนที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดคลิปของนางเนี่ย เนี่ยดาวน์โหลดวอลเปเปอร์เนี่ยมูวอลเนี่ยแล้วจะถูกหวย ถูกหวยกันเลยนะ เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ศรีลังกาเขาไปบวชเป็นแม่ชีใช่ไหมปลายพายกระซิบอ่ะนางไปบวชหนึ่งปี นางบอกว่าคนที่ซื้อซื้อของนางเนี่ยถูกหวยกันหมดเลยนะคุณผู้ชมเจ้ามือเจ๊งเลยแล้ววันนี้ไอ้ประยุทธ์ มันไปที่ทางภาคใต้ แล้วมันบอกว่าให้เขาปลูกต้นมะพร้าวสองร้อยต้นตายไปแปดเหลือร้อยเก้าสิบสองประยุทธ์เลยใบ้บอกหวยสามตัวร้อยเก้าสองไปซื้อนะหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองไปซื้อนะประยุทธ์บอกอย่างนี้ แล้วก็มามาเอ่อลูกชายพุ่มพวงดวงจันทร์ ไปล้วงหายมาได้สี่สิบหก แล้วก็ปาวลีกับน้องสาวพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ไปเสี่ยงเซียมซีมาได้ศูนย์หกกับหกศูนย์แต่ศูนย์หกออกไปแล้วก็บอกว่าหกศูนย์ไม่แน่ ไม่แน่แล้วก็มาที่ เอ่อ นี่นี่นี่ มีเกี่ยวกับเท่าท่านท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าเนี่ยหนึ่งเดียวในประเทศไทย หนึ่งเดียวในประเทศไทยท้าวเวสสุวรรณปางราชันทรัพย์นี่ล้วงมาได้สองสี่แปด สองสี่แปดแล้วนักข่าวท็อปนิววันนั้นไป ไป เสียงอะไรวะ พูดถึงท่านยมแล้วกูกูขนหัวลุกนึกว่าท่านยมมาหาเสียงเหมือนกับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนึกว่าท่านยมมาหา <laughs> ท่านยมมาหาเออ นี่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 แล้วมีขันน้ำมนต์ด้วยนะเจ้ามือเจ๊งแน่ค่ะคุณผู้ชม คำชะโนดคำชะโนดคำชะโนดอันนี้ขันน้ำมนต์คำชะโนด มีเลขสามมีเลขเจ็ดมีเลขสี่มีเลขหกมีเลขศูนย์มีเลขห้า ก็อีหมอปลายพายกระซิบนะสิ มันบอกว่าถ้าใครดาวน์โหลดมูวอลนี่ของมันน่ะถูกหวยเจ้ามือเจ๊งแน่ ตอแหลหรือเปล่าก็ไม่รู้อีหมอปลายพายกระซิบ แล้วก็หนีไปบวชที่อินเดียนี่ไงเนี่ยแม่ดาวน์โหลดขึ้นมา นี่คือรวมทุกปางของท่านยมไง เนี่ยปางแม่ลีน่าเนี่ยรวมทุกปางของท่านยมคุณผู้ชมสนใจก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดมูวอลเลยไปดาวน์โหลดเลยปางไหนๆเจ้ามือเจ๊งแน่ค่ะนี่ไงหัวอยู่นี่ อีปลายพายกระซิบมันไปบวชแล้วไปเป็นแม่ชีแล้วมันบอกว่ามันอยู่ที่ศรีลังกามันนั่งสวดมนต์ให้กับปางทุกโยมเลย อีปลายพายกระซิบ อีนี่ มันดูดวงทีไรอะทำให้คนไทยอะ ใจสั่นไปทั้งประเทศไม่ใครคนเขาไม่กล้าลงทุนเลย ถ้าอีปลายพายกระซิบอีหมอปลายพายกระซิบเนี่ยตอนนี้มันไปเป็นแม่ชีแล้วไง มันทำอะไรทีเนี่ยมันทำให้ คนเนี่ยพอดูเห็นมันทายดวงทายอะไรอ่ะใจหายกันไปหมด ก็มันทายไง มันบอกว่า ชัชชาติ จะไม่ได้เป็นผู้ว่าหรอกเพราะจะมีคนไปร้องแต่ตอนนี้ชัชชาติได้เป็นแล้วไง ชัชชาติดังระเบิดเลยไลฟ์สดคนดูวินาทีหนึ่งคลิปหนึ่งคนดูเป็นสิบล้าน อีหมอปลายพายกระซิบ มันบอกว่าเนี่ยนี่นี่เนี่ย ซื้อปางนี้คุณผู้ชมปางนี้ปางนี้ ปางนี้ทุกปางเลยไปที่แอดมูวอลแอดมูวอลไลน์แอดมูวอลเนี่ยดาวน์โหลดมาเลย ดาวน์โหลดคลิปเนี่ย วันเปเปอร์วันเปเปอร์แล้วก็มีคาถาให้สวดด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม แอดมูวอลแอดมูวอลไปได้ดูซิว่าอีหมอปลายพายกระซิบตอนนี้ไปเป็นแม่ชีอยู่ที่ ที่ศรีลังกาบ้างมันไปบวชที่อินเดีย นี่นี่มีมีคาถาสวดมนต์ด้วย เจ้ามือเจ๊งแน่ค่ะ อีหมอปลายมันบอกว่าตอนนี้เป็นแม่ชีแล้วนะไปเรียกอีเดี๋ยวสาวกมันโกรธฉัน มันบอกมันอยู่ที่ ศรีลังกาอินเดีย มันเนี่ยสวดมนต์ให้ท่านยมทุกปางเลย รับรองเจ้ามือเจ๊งแน่เออ แต่ฉันก็ซื้อไปเยอะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกฉันฝากลุงพลซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ได้เดี๋ยวฉันจะให้คุณผู้ชมดูว่าฉันซื้ออะไรไปบ้าง ฉันรอรอรอลุงพลส่งมาให้ฉันอยู่ไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่านะ งวดนี้นะ ฉันดาวน์โหลดอันนี้มาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูฉันซื้อฉันฝากลุงพลซื้อนะ ฉันฝากลุงพลซื้อสองเก้าเก้าสอง แล้วก็สองเก้าสองหนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสองนะจ๊ะ เออแล้วฉันก็ซื้อหนึ่งสองเก้าแล้วก็ซื้อสี่หกหกสี่ สี่หกหกสี่นี่เป็นของลูกชายพุ่มพวงดวงจันทร์เขาล้วงมาจากไหไงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยฉันก็ฝากลุงพลซื้ออีกซื้อสองสี่แปดสองแปดสี่ท้าวเวสสุวรรณเมื่อกี้ที่ฉันให้พวกแกดูไง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยฉันก็ให้ลุงพลซื้อหกแปดห้า หกแปดห้ามีพระรูปหนึ่งอ่ะเสียชีวิตอายุแปดสิบห้าปีเกจิดังไงตายเดือนหกมิถุนายนนี่ไง เข้าใจยังแล้วก็ซื้อหกศูนย์สามเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบสามสิบปี และเดือนหกไงก็เลยซื้อกลับกันหกศูนย์สามนี่ฝากลุงพลซื้อไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเออแต่ว่าฉันดาวน์โหลดปางนี้มาแล้วเนี่ยท่านยมของอีหมอปลายพายกระซิบไง เขาบอกว่าเจ๊งแน่เจ้ามือเจ๊งแน่เจ้ามือเจ๊งแน่ อืม อืม เจ้ามือเจ๊งแน่ค่ะคุณผู้ชมใครที่แอดมูวอลแอดมูวอลแอดมูวอลจะได้รู้ว่าอีหมอปลายพายกระซิบเป็นตอแหลหรือเปล่า วอลเปเปอร์มันเป็นคนขายเนี่ยวอลเปเปอร์ของมัน ท่านท่านโยมปางต่างๆแล้วก็วอลเปเปอร์ที่เหมาะเหมาะสำหรับฉันเนี่ยก็คืออันนี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันให้คุณผู้ชมดู นี่นี่อันนี้เลยที่ฉันดาวน์โหลดมาที่แอดมูวอลแอดมูวอลนี่นี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย นี่นี่เนี่ยปางนี้เป็นปางแม่ลีน่าจังจันจาจ้าปางนี้นะจ๊ะรวมทุกอย่างเลยของท่านโยมทุกปางเลยแล้วก็มีคาถาสวดมนต์ถ้าคุณผู้ชมดาวน์โหลดปางนี้นะรวยเจ้ามือเจ๊งแน่ค่ะงวดนี้ประยุทธ์ให้มาหนึ่งเก้าสอง เออ ประยุทธ์ให้มาหนึ่งเก้าสองนะเออแล้วก็แล้วก็ลูกชายพุ่มพวงดวงจันทร์ให้มา สี่หกท้าวเวสสุวรรณให้สองแปดสี่สองสี่แปดนะแล้วก็หกแปดห้านี่มาจากเกจิอาจารย์ชื่อดังเสียชีวิตตอนอายุแปดสิบห้าปี อืมปลายเดือนนี้ด้วยไง นะ แล้วมีบางคนก็ถามบอกว่าแม่ ซื้ออะไร ศูนย์เก้าก็ได้เก้าศูนย์ก็ได้เพราะว่าผู้ว่าชัชชาติ ใช่ไหม ไอ้วันที่เก้าวันอะไรวะที่ผ่านมา กูก็จำไม่ได้แล้ววันที่เก้าเป็นวันอะไรนะอ๋อ กัญชากัญชา กัญชา ปลอดจากยาเสพติดเนี่ยปลดล็อกกัญชาไงวันที่เก้าไงศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ยังไม่ได้ซื้อเลยนี่นี่ปางแม่ลีน่าจ้ะ นี่ปางแม่ลีน่าจ้ะปางแม่ลีน่านะจ๊ะท่านยมปางแม่ลีน่าเข้าไปแอดมูวอลเข้าไปแอดมูวอลเลยแอดมูวอลเลยแล้วก็ดาวน์โหลดขึ้นมาเลยแล้วมีคาถารับรองเจ้ามือเจ๊งแน่จ้ะจริงๆท่านยมมีหลายปางนะจ๊ะแต่อันเนี้ย เจ้ามือเจ๊งแน่เลยเพราะว่าคนเนี่ยเขาซื้อวันเปเปอร์ดาวน์โหลดเนี่ยมาใส่ในเครื่องอ่ะแล้วถูกหวยกันทุกงวดเลย นี่ถูกหวยกันทุกงวดเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอีหมอปลายพายกระซิบมันเป็นแม่ชีอยู่ที่ศรีลังกามันสวดมนต์นะสวดมนต์ให้ทุกปางเลยแล้วลูกศิษย์ลูกหาของมันน่ะถูกลอตเตอรี่กันรวยกันไปตามๆกันเลยนะนี่คุณผู้ชม งวดนี้ฉันจะถูกบ้างหรือเปล่าหมอปลายถ้าไม่ถูกนะกูตามไป จิกกลดามึงสาบแช่งมึงทุกวันเลยนะหมอปลาย นี่เอาคุณผู้ชม เข้าไปที่แอดมูวอลเลยดาวน์โหลดเลยเนี่ยวันเปเปอร์เข้าไปในเครื่องแล้วคุณผู้ชมจะถูกลอตเตอรี่ทุกงวด นี่จ้านี่จ้า แอดมูวอลแอดมูวอลแอดมูวอลจ้าแอดมูวอลจ้า